สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาเริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศนะครับ ในวันนี้ครับ เห็นว่าลักษณะของแนวร่องมรสุมนะครับ ก็พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา ตอนบนของภาคเหนือ และก็ประเทศลาวนะครับ ในขณะเดียวกันลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีกำลังปานกลางครับ ทำให้ประเทศไทยโดยภาพรวมมีฝนตกในหลายพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักได้ครับสำหรับฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ เห็นว่าโดยภาพรวมของประเทศไทยนะครับ จะมีฝนค่อนข้างจะมากในทุกๆภาคนะครับ แต่บริเวณที่มีฝนมากเป็นพิเศษนะครับ ก็อยู่บริเวณตอนบนของภาคเหนือ ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านรับลมอย่างเช่นทางภาคตะวันออก และก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเป็นต้นนะครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับ ก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ก็จะเน้นอ่าวไทยตอนบนเป็นหลักนะครับ ส่วนทางฝั่งอันดามันครับ ถ้าเป็นตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปก็มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ แต่ถ้าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงกว่านี้ได้ ก็ขอให้คนเดินเรือนะครับ หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศรายภาคครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางตอนบนของภาค อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสครับ สำหรับท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถใช้หมายเลขเหล่านี้ติดต่อเราได้นะครับ ท่านสามารถกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ